สวัสดีค่ะ ชาว New Normal ทุกคน อาจารย์บีนะคะ คลิปที่แล้วได้สอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Webex Meeting จาก Google Play Store เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์ Webex Meet นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์วงกลมๆสีฟ้าเขียวนะคะ บนพื้นขาวเหมือนที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ ทีนี้ วิธีการที่จะเข้าห้องประชุมออนไลน์ผ่าน Webex หลักๆแล้วมีอยู่สองวิธีนะคะ ถ้าอาจารย์หรือผู้จัดประชุมเขาส่ง Meeting Link ให้นะคะ วิธีแรกเราก็จะเข้าโดยคลิกไปที่ Meeting Link นะคะ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีลิงก์นะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เลือกนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก Webex Meet เราเลือกที่ Webex Meet ไปเลยนะคะ ทีเนี้ย พอเราเลือกอันนี้มาแล้วนะคะ ห้องประชุมนะคะ ที่อาจารย์เขาสร้างไว้เนี่ย มันก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เราคลิกที่ Join นะคะ โอเค นะคะ อันนี้ก็จะ เข้ามาในห้องประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็น นะชื่ออาจารย์ณัฐิยานะคะ เป็น host นะคะ ก็คือชื่ออาจารย์ B นั่นเอง ส่วน B อีกคนนึงเนี่ย คืออาจารย์ได้ลองเข้าเพื่อให้พวกเราได้เห็นนะคะ ว่าอันนี้ถือว่าเข้าห้องประชุมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็นวิธีแรก เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองนะคะ เดี๋ยวให้ให้ B คนนี้ leave meeting ออกไปก่อน โอเค นะคะ วิธีที่สองก็คือ เราต้องไปที่ โปรแกรม Webex ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มี คำว่า Join Meeting กับคำว่า Sign In นะคะ Join Meeting ตรงสีเขียวๆเนี่ยกับ Sign In นะคะ ให้พวกเราเลือก Join Meeting นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ Join Meeting อ่ะ ทีนี้รหัสห้องประชุม ที่อาจารย์ส่งไปให้แล้วนะคะ เราก็ต้องมาพิมพ์เอง แต่อันนี้อาจารย์พิมพ์ไว้ก่อนแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นรหัสที่ส่งไปให้ในห้องไลน์กรุ๊ปเมื่อกี้นี้ นะคะ ก็คือ หนึ่งหกหกเจ็ดห้าห้าหนึ่งศูนย์ห้าหก อันนี้นะคะ อ่า ทีนี้ จะเห็นว่าตรงนี้เราจะเขาจะให้เราใส่ชื่อ อันนี้ก็ใส่ชื่อเราเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้ แล้วก็ตรงอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ บรรทัดล่างสุด อันนี้เขาให้ใส่ อีเมลของเรานะคะ อาจจะเป็นอีเมลเอ่ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้พิมพ์ผิดนะคะ gmail dot com โอเค เป็นอีเมลมหาลัยก็ได้ หรือเป็นอีเมลอื่นๆก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์บีก็ลองใส่ที่เป็น Gmail เสร็จแล้วเราก็กด Join เลยค่ะ โอเค อันนี้เราก็ skip ไปนะคะ กำลังเชื่อมต่อนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเข้าด้วยวิธีใช้ meeting number เราจะต้องใส่ password นะคะ password password ที่อาจารย์ตั้งไว้ก็คือ เอ็น ดับเบิลยู เอส เอฟ หกสาม อ่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกโอเค